รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัดมหาชน สี่ ASEAN
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันชาลอตโทนวนิก
กับผมกอบศักดิ์ภูตระกูล
พบกับเราสองคนในรายการ เออี
เอ อีซี
ซีมีทางรวยซึ่งดูแล้วท่านผู้ชมจะรวยไปกับการเติบโตของประชาคมเศรษฐกิจ
มีทางรวย
ASEAN นะคะ วันวันนี้ก็เป็นบรรยากาศสบายๆ
ครับ ครับ
วันนี้ได้ใต้ร่มไม้หน่อย
ใช่ครับ ไม่เคยนั่งนะครับ
ค่ะ
ปกติแทบจะไม่ค่อยนั่งเลย
วันนี้ชิลๆนิดนึงค่ะ เราก็เลยคิดว่าในครั้งนี้เราจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการเงินดีไหมคะว่าเพราะมันเป็นเส้นเลือดของในทุกๆเรื่องนะคะพอเรื่องของการเปิดประชาคมเศรษฐกิจ
ครับ ครับ ครับ
ASEAN แล้วเนี่ยดรมองเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจการเงินอย่างไรบ้างอะคะ
ครับ ตัวธุรกิจการเงินนะครับ ก็เป็นธุรกิจที่สำคัญครับ ความจริงเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นสะพานที่พาบริษัทต่างๆเนี่ยออกสู่ต่างประเทศได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อืม
อย่างของแบงก์เราเนี่ยก็ไปในต่างประเทศในหลายๆประเทศตั้งแต่เกือบ ห้าหกสิบ ปีที่แล้วแล้วครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ใน AEC เนี่ยที่หลายๆคนกำลังมองกันเนี่ย
ค่ะ
ก็มีทั้งหมด เก้า ประเทศจาก สิบ ประเทศ
สิบประเทศเนี่ยมีอยู่แล้วเก้าประเทศที่ไม่มีคือ
คือ ใช่ครับ บรูไนครับเราอยู่กันมาหลายที่นะครับ
ค่ะ
หลายที่ในช่วงประมาณ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดสาขาเพิ่มเติม
ค่ะ ค่ะ
อย่างของมาเลเซียเนี่ยเราก็ขยายกิจการในเมืองต่างๆของมาเลเซีย
ค่ะ ค่ะ
แล้วของอินโดนีเซียเนี่ยซึ่งเรามองว่าเป็นตลาดที่กำลังคึกคักอย่างยิ่งเนี่ยเพราะว่าเขามีประชากรเกือบ
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ ล้านคน
ค่ะ
แล้วก็เมืองกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว เราก็มีตั้งสาขาเพิ่มที่สุราบายา แล้วก็ไปเพิ่มอีกที่หนึ่งที่เมดานครับ
อืม
รวมกันแล้วที่อินโดนีเซียเนี่ยมี
ค่ะ
สาม แห่ง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของประเทศหลายแห่งที่เรายังไม่มีสาขาเนี่ยอย่างเช่นกัมพูชา
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เราเคยเปิดมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ในช่วงเกิดปี สี่สิบ ที่เกิดต้มยำกุ้งเนี่ยเราก็ถอนกลับมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มองเห็นโอกาส เราก็กลับเข้าไปที่กัมพูชาใหม่ เมื่อปีที่แล้วครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าขณะเดียวกันตอนนี้คนไทยเวลาไปท่องเที่ยวหรืออยากจะไปทำ เอิ่ม ธุรกรรมในต่าง
ธุรกิจค่ะ
เอ่อ ธุรกิจในต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องการที่จะมีแบงก์ไทย แต่ที่สำคัญกว่านั้นไม่ใช่เรื่องตรงที่ว่าเข้าง่ายสะดวกง่ายพูดภาษาเดียวกัน
ค่ะ
แต่ที่สำคัญกว่านั้นคืออะไรหรือเปล่าครับ
ค่ะ
คือว่าเวลาไปต่างประเทศเนี่ยมันไม่ได้ง่าย
อืม
มันไม่ใช่บ้านเรา
ค่ะ
อย่างผมทำธุรกิจอยู่ขอนแก่นเนี่ย อยู่ๆอยากจะเปิดอุดร
อืม
มันก็ยากนะครับ
อืม
แต่อย่างน้อยก็ภาษาเดียวกัน
ค่ะ
กฎหมายเดียวกัน รัฐบาลเดียวกัน
ค่ะ
อย่างน้อยก็พอที่จะหาทางทำได้แต่พอข้ามเขตเนี่ยอย่างไปสปปลาวไปกัมพูชาหรือไปเวียดนามหรือไปเมียนมาเนี่ย
ค่ะ อืมใช่ใช่ค่ะ
มันเปลี่ยนประเทศไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วพอไปถึงก็คนละภาษาไม่รู้จักใครไม่รู้เกิดทำอะไรงั้นการที่เรามีคนคนหนึ่งก็คือแบงค์เนี่ยอยู่ที่นั่นมาก่อนเขาจะสามารถเป็นเพื่อนให้เราได้ครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่ แล้วความเสี่ยงอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสกุลเงินใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นธนาคารจะแนะนำได้ว่าเอ่อเราสกุลเงินเป็นยังไง
ใช่ใช่ครับ
เราควรจะมีการป้องกันความเสี่ยงเรื่องของสกุลเงินอะไรต่างๆยังไง
ครับ
การโอนเงินกลับเข้ามาหรือการจะโอนเงินเข้าไปเป็นอย่างไรบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วนักธุรกิจอยากจะรู้ที่สำคัญที่สุดครับว่าไปอยู่ประเทศนี้เนี่ยจะทำธุรกิจกับใครได้
อืม
partner คนไหนเนี่ยเขาจะมาหลอกเราหรือเปล่าเพราะหลายคนนะครับไปต่างประเทศเนี่ยที่ซมซานกลับมากันก็คือโดนโดน
ค่ะ ค่ะ
partner หลอก
ค่ะ
แล้วก็ลำบากงั้นจริงๆเนี่ยการที่เรามีเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเนี่ยเขาจะช่วยบอกเราว่าคนนี้ต้องระวังนะ
ค่ะ อืม
คนนี้ใช้ได้แล้วคนนี้ก็มี
ค่ะ
track record กับเราดีมากทำธุรกรรมเนี่ยไม่เคยบิดเบี้ยวพริ้วไปผมคิดว่านี่คือสิ่งที่จะทำตัวเหมือนกับเป็นสะพานเนี่ยพาให้นักธุรกิจไทยออกไปสู่ภูมิภาคได้ดีขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมเราก็มีผู้จัดการสาขาที่เป็นตัวจริงเสียงจริงนะคะ ซึ่งนานๆจะมาประกอบร่างกันครบเนี่ยนะคะจาก
ใช่ครบทีเดียวเลยครับ
จากแปดประเทศเนี่ยนะคะ มาพูดให้ท่านผู้ชมฟังเลยว่ามันมีข้อดีข้อด้อยโอกาสอะไรอย่างไรบ้างนะคะ พบในช่วงหน้าค่ะ
งานแสดงสินค้าอาหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือ THAIFEX World of Food Asia สองพันสิบห้า ที่จัดขึ้นณเมืองทองธานี เป็นอีกหนึ่งเวทีสำคัญที่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมแสดงศักยภาพผู้นำเครื่องดื่มครบวงจรระดับภูมิภาคค่ะ โดยในปีนี้นะคะ จัดภายใต้แนวคิดไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา เพราะผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มที่นำมาจัดแสดงและจำหน่าย สามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ทุกช่วงเวลาและโอกาสค่ะ สำหรับพิธีเปิดบูธไทยเบฟอย่างเป็นทางการ ได้รับเกียรติจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยคุณอิสระว่องกุศลกิจ ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย คุณฐาปนะสิริวัฒนภักดี กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ และคุณวิเชษฐ์ตันติวานิช ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงานอย่างคับคั่ง และวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการจัดงานแล้ว หากคุณผู้ชมที่สนใจยังสามารถเดินทางไปร่วมงานกันได้ค่ะ